นะครับ แล้วก็ มีภาระงานทุกมือไม่ว่าจะเป็น ตรวจตลาดถามว่างานหนักบ่ หนักบ่ครับ หนักบ่
การอยู่การกินต่างๆการดูแลสารทุกข์ เบิ่งได้อยู่แต่รักษาบ่ได้ เออ ตามคำสั่งเขา ถามว่า บ่เฮ็ดได้บ่บัดนี้ โอเคครับชุดนี้ครับมอบได้เลยครับเดี๋ยวรอชุดสองนะครับ อ่าเก็บภาพครับเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับ อ่าเก็บภาพเก็บภาพที่ระลึกด้วยครับ ได้รับครับขวาหันเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในชุดนี้ครับ อ่า ถ่ายภาพครับถ่ายภาพเก็บภาพ ครับถูกต้องครับ เริ่มมีการระบาด ของโรคโควิดแล้วมันจะมีดีซีสมันจะมีอย่างหลายเรื่องหลายเล่าเขาก็เลยเป็นตัวย่อวันนี้เป็นวัน ของพี่น้องอสมโดยเฉพาะจากผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มาร่วมมอบความ โอเค